แล้วใครกัน
เอาให้ประเทศไทย เอาไหมเอาไหมประเทศไทยเอาไหม
แม่3 กิโลจับไปว่าจะสิบ่จะ บ่ได้
โอ๊ยก็บ่ถึงน่ะ
อ่ะ
เจ้าก็เว้าติ
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ลูกได้มาสมบัติสมมาพ่อแม่ สมบัติสมมาแม่ สิ่งใดที่ลูกเฮ็ดหรือว่ากระทำบ่ดีที่ผ่านมา ด้วยความตั้งใจหรือว่าบ่ได้ตั้งใจก็ดีก็ขอให้พ่อให้แม่ยกโทษ ให้อภัยอโหสิกรรมลูก ด้วยเถิด ว่าจั่งใดบัดนี้
เบิดแล้วบ่
บ่แล้วบ่ ขอให้ลูก เฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ฟังที่เขาเว้า
ขออย่าได้มีอุปสรรคใดๆ
เออ
คือบางกล่องกัน
ว่ามีกรรมมีที่ความสุขกายสุขใจสร้างเพียงตีนให้ขึ้นเพียงตา เงินไหลนองทองไหลมาโออาโอมาโออาโอมา อย่าสิบกขึ้นหาอย่าสิขาดขึ้นบ้าง สุขาพลังมายืนมายืน มีแต่ความสุขกายสุขใจ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายไป
บางกล่องนะ
อะไรท้องก่อน ได้ท้องก่อนไง
ลูกได้ซื้อทองมาให้แม่3 กิโล จับไปว่าจะสิบ่จะ
บ่ท้องเป็นนะ
นี่เอาผ้ามาห่อนี่ ลูกซื้อทองน้ำหนัก3 กิโลมาให้แม่เด้อ อันนี้เป็นบ่แม่นทองคำนะแต่เป็นหมอนทอง
มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อ ร่ำรวยเยอะๆ อย่าสิทุกข์ยากร่ำเนี่ย เราปรากฏในตาในหูให้มีแต่ความดีความงาม ทุกอย่างร่ำอันนี้ หมดปรากฏ มีมือคนอย่าสิจนเงินใส่เด้อ เงินใดมาเทมา เป็นเส้นเป็นสายอ้าว
พรมน้ำมนต์นำกัน
เจ้าก็อันนั้นทีเจ้าก็เสียเงินก่อน
บ้านจะบ่มีบ่ยายหมก
เอาให้มันเปียกโลด
เปียก
ให้พ่อแม่ที
บ้านแม่ผ่านมาปีนี้ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้แม่
อนุโมทนา
อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานไปนานๆให้ได้อายุ200 ปีเด้อ
มันหลายโหด นี่สิบ่ทนเจ็บขี้ แค่นี้ ทุกคนสุขกายสุขใจ ร่ำรวย ฮักเจ้านายฮักหอม ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้อันนั้น เงินไหลนองทองไหลมา เอาเอาเอามันว่าอย่าสิบ่เกินหาอย่าสิขาดเกินบ้าง สุขาพลังให้ร่ำรวยรวยเจ้านายฮักหอม
กินมา
เฮ็ดอยู่บ่
ระวังมือเด้อ บัดตอนลุกขึ้นย่าง
ขึ้นติ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ขอเข็นเวียนหาย
อันไหนผิดพลาดก็ถิ่มไปไกลไป
สิ่งใด
บ่ให้มีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัย
ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เอาบ่ทันแล้ว
เขาขึ้นสามกัน
โอเคยังมุกสิล้างบ่ ล้างล้าง ไปมาล้าง
อ้าว
เจ็ดคืน
ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนขอให้เดินทางปลอดภัย
สาธุ นี่กำลังปฏิคันหามี สิบ่ได้เหยียบดินเลย มีแต่ความสุขความเจริญ
เอามา
นี่นี่นี่
เออยืนยืนยืนนี่ระวังมือนอ่ะขาออกบัดนี้ อ่ะขาออก
บ่ออกบ่จ้ะ
แล้วใครก็สิ
โอ้ยบ่ทันได้ถ่าย เอาไหมเอาไหมบ่ทันได้ถ่ายรูปเอาไหม
ลอดท้องช้างเหรอ ลอดท้องช้างเหรอ
เอาไหมเอาไหมเอาโอเค
ข่อยว่าเขาสิดึงข่อยเฮ็ดอีหยัง
ลูกค่ะ ให้บุญกุศลที่รอดขาแม่วันนี้ขอให้ อย่าได้มีโรคมีภัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค สัพพเคราะห์ใดๆขอให้หายกลายเป็นดีด้วยเถิดสาธุ อ้าว
ขี้ออก
สามเทือสามเทือ สามเทือ
ข่อยได้ว่ามึงสิเฮ็ดอีหยัง
ก็ตดใส่เลย
บ่เนี่ย
ลอดท้องช้างลอดท้องช้าง
แบบนั้น
เอา มาเอามาเอามามา
อยากทำเหมือนเขาบ้าง ยังไงอะไรมันดีก็พูดไปเถอะ
สามจบเหรอ
เออสามจบเจ้าก็อธิษฐาน
ก็ให้แม่เป้งกลายเป็นแมงเม่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นได้ใครก็พอ มันสิบ่ขับกูบ่ให้
เออคอยก็ขึ้นง่อยอยู่
ขอข้าพเจ้ารอดใต้อุโมงค์นี่ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เอาลงต่ำๆนี่ คักบ่ถีบ
อะไร
ทั้งเทิงมันสิจีกทิมเลย อ้าวหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ให้มีแต่ผู้ร่ำร่ำรวยๆเด้อ
แม่บอกว่าแหกขากว้างกว่าคลอดลูกอีก ของข้าวไม่ถ่าย
เออไอ้นี่มันก็เข้าใจพาเล่นมุกว่ะ
เจ็บเมีย
ของเขาไม่มี
ดีกว่าไปลอดช้างอีกนะ
เออไปรอดนี้แหละดีกว่า
ว่ามันจ้างสิออกหมู่เจ้า
ของฉันไม่มี
ภูมิใจเห็นไหม
แล้วดีใจลูกรอดขาแล้วบอกเอาเงินเดี๋ยวนี้เอากลับขึ้น
ไปเอาเองสินะ
ผู้ใดสิถ่ายรูป
เลี้ยงถ่ายอย่างเดียวต้องคอยอย่างเดียว อ่ะ ลูกทั้ง
ย้ำมาไกลๆสิ
ลูกทั้งสองคนได้มาได้กราบไหว้ขอขมาพ่อกับแม่อ้าวนี่พ่อนี่แม่
ย้ำมาไกล
พ่อกับแม่ในวันนี้ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อกับแม่พ่ออยู่บ้านเนาะค่ะพ่อกับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ให้แม่รับแทนพ่อนำเนาะ ให้พ่อแทนพ่อนำเด้อ แล้วก็ให้พ่อกับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลาน ตลอดกาลนานเด้อ
คือจังมีแห้งหยาบเนี่ย
โอ้ยมีแห้งน้ำเห็นสองสี่ใบ
เออสงสัย
สาธุ
จะบ่คือบ่เว้า
ไปบอกว่าเป็น
เอาเว้าเว้าเว้า
เออ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยให้มีแต่ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อมีแต่ความสุขกายสุขใจ ไปอยู่ใจไก่มีผู้ปกผู้ป้องผู้ขังผู้วัง คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระศรีพระรัตนตรัยคุณครูทั้งเจ็ด แม่เจ้าฟ้ามุงเมือง แม่แก้วธรณีไอ้นี่ก็ดีขอให้นำคุ้มครองลูก ทั้งหาทั้งหกนี่ มีแต่ความสุขกายสุขใจ หาสิ่งใด ให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเงินได้น้องทองได้มา สร้างเพียงตีนให้ได้ขึ้นเพียงตาหูอาหูมา หูอามุนมาอย่าสิบกขึ้นหาอย่าสิขาดสงร่างสุขาพลังให้มีแต่ความสุขกายสุขใจสาธุสามเด้อ เอาให้พวกบ้านเบิ่งที่ว่า
โอเค ไปบัดนี้
ให้พวกบ้านเบิ่ง
ไปใส่กระเป๋า